กเงินหมื่นเนี่ยนะครับทางด้านของผู้บริหารห้างสรรพสินค้าบอกว่าไม่ได้รับอานิสงส์จากมาตรการดังกล่าวเนื่องจากว่าเงินหมุนเวียนเฉพาะในภูมิภาคและบางพื้นที่ครับ นางสาววรลักษณ์ตุลาภรณ์ประธานเจ้าที่บริหารกลุ่มการตลาดเดอะมอลล์กรุ๊ปนะครับบอกว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลด้วยการแจกเงินหมื่นบาทเนี่ยนะครับให้กับกลุ่มเปราะบาง สิบสี่จุดห้า ล้านคนนั้นห้างสรรพสินค้าไม่ได้รับอานิสงส์แต่อย่างใดเลยนะครับส่วนใหญ่นั้นจะเป็นการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่มากกว่ามากกว่าที่จะใช้เงินเดินตามเข้าห้างนะครับดังนั้นก็เลยอยากเสนอรัฐบาลนะครับว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ควรมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมครับเช่นลดหย่อนภาษีกระตุ้นการใช้จ่ายควรจะมีโครงการคนละครึ่งหรือเราเที่ยวด้วยกันนะครับเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นกลุ่มระดับกลางที่ร้านโกชัยซ่อมรถจักรยานยนต์ที่เทศบาลนครตรังเราไปดูกันนะครับประชาชนก็นำรถจักรยานยนต์ไปซ่อมกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับทั้งรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในครอบครัวรถจักรยานยนต์สำหรับบรรดาพ่อค้าแม่ขายใช้ขายของต่างๆนะครับรวมไปถึงวินรถจักรยานรับจ้างซึ่งเจ้าของนั้นก็นำรถมาจอดไว้ที่ร้านซ่อมจักรยานยนต์ตั้งแต่วันแรกๆเลยนะฮะที่รัฐบาลนั้นกดปุ่มโอนเงินหมื่นให้กับกลุ่มเปราะบางจนทำให้ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นั้นมีรถมาจอดรอซ่อมเข้าคิวกันหลายคันนะครับขณะที่เจ้าของร้านโกชัยซ่อมรถจักรยานยนต์คุณธีรศักดิ์สิริรวมก็บอกว่าก่อนที่เงินหมื่นจะออกมานี่นะฮะเจ้าของรถก็มาเช็คราคาอะไหล่และค่าซ่อมแต่ยังไม่เอารถมาซ่อมนะฮะและในทีหลังก็เลยนัดวันเพื่อเอารถมาซ่อมทีหลังซึ่งลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นประเภทซ่อมแบบจัดหนักจัดเต็มครับคือซ่อมทุกรายการที่มีปัญหาทั้งหมดนะฮะเช่นเปลี่ยนยางเปลี่ยนโรสเตอร์นะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมเบรกซ่อมเครื่องยนต์เป็นต้นนะฮะทำให้ค่าซ่อมรวมอะไหล่ต่อคันเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ขั้นต่ำ สามพัน สูงสุดก็ สี่พัน กว่าบาทครับโดยเจ้าของรถก็ให้เหตุผลว่าต้องการซ่อมทีเดียวเลยคือครั้งเดียวเลยครับให้จบทุกปัญหานะฮะจะได้ใช้ขับขี่ทำมาหากินต่อไปเพราะที่ผ่านมาเหตุผลเดียวครับไม่มีเงินมาซ่อมรถจักรยานยนต์